กราบเรียนท่านรองอธิบดีกรมอนามัยนายแพทย์อรรถพลแก้วสำริดท่านประธานมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทย แพทย์หญิงสิริพรกัญชนะ และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะอย่างเป็นทางการเข้าสู่งานออนไลน์ live streaming ของการประชุมวิชาการนมแม่แห่งชาติครั้งที่ 7 ซึ่งมีหัวข้อในครั้งนี้นะคะคือ Learning More and Scaling Up นะคะซึ่งเริ่มต้นไปเมื่อวานนะคะมีวันนี้แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะรวมทั้งหมด 3 วันด้วยกันนะคะ ซึ่งในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่พิเศษมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมีการนะคะแสดงมุทิตาจิตนะคะแล้วก็มอบโล่เกียรติคุณนะคะให้กับบุคคลพิเศษของเราในวันนี้นะคะ ซึ่งลำดับแรกเลยนะคะที่ฉันขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะคะ ท่านศาสตราจารย์คลินิกแพทย์หญิงศิรพรสวัสดิวรนะคะท่านเป็นเลขาธิการศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยนะคะและท่านเป็นประธานคณะกรรมการวิชาการนมแม่แห่งชาติในครั้งนี้นะคะ ขึ้นกล่าวรายงานค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านรองอธิบดีกรมอนามัยนายแพทย์อรรถพลแก้วสำริด ดิฉันในนามของคณะกรรมการจัดประชุมวิชาการนมแม่แห่งชาติครั้งที่ 7 ขอกราบขอบพระคุณท่านรองอธิบดีที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมวันนี้ การประชุมครั้งนี้เป็นการประชุมที่จัดต่อเนื่องทุก 2 ปี และก็จัดโดยมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทย ร่วมกับกรมอนามัย ราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทย ราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย สภาการพยาบาล และกรมสวัสดิการแรงงาน โดยการสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสร้างเสริมสุขภาพ ครั้งนี้จัดภายใต้ชื่อการประชุม Breastfeeding Scaling Up and Learning More เพื่อต้องการจะสื่อถึงการได้เริ่มก่อร่างสร้างตัว Scaling Up การสร้างส่งเสริมนมแม่จากทุกหน่วยงาน ผ่านการทำงานแบบความร่วมมือของภาคีเครือข่ายต่างๆ มาอย่างยาวนาน มีผลให้เกิดแนวทางปฏิบัติ เกิดการผลักดันด้านนโยบายที่จะช่วยส่งเสริมการได้ด้วยนมแม่ จนกระทั่งมีผลตัวชี้วัดอัตราการให้นมแม่อย่างเดียว 6 เดือนที่ดีขึ้น จากร้อยละ 5.3 ในพศ 2548 เป็นร้อยละ 23.1 ในพศ 2559 ในท่ามกลางความสำเร็จก็ยังมีปัญหาเดิมที่ค้างคา มีปัญหาที่เกิดจากการแทรกซ้อน อาทิเช่น เรื่องปัญหาเกี่ยวกับกระบวนการการให้ยาต่างๆ หรือการนวดเต้าที่เกิดผลแทรกซ้อน แล้วก็รวมทั้งปัญหาใหม่ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงของด้านเทคโนโลยี การเกิดของโควิด รวมทั้งการที่ชาติต้องการให้เราสร้างเด็กพันธุ์ใหม่ที่มีทักษะในการใช้ชีวิตในศตวรรษที่ 21 ดังนั้นในการประชุมก็จะมีการขมวดไปสู่การที่ต้องเรียนรู้ร่วมกัน Learning More การประชุมในครั้งนี้บทบรรยายวิชาการต่างๆ ก็จะสอดคล้องไปทั้งการที่จะแก้ในปัญหาเก่า ปัญหาที่เกิดการแทรกซ้อน แล้วก็รวมทั้งปัญหาที่เป็น new coming ที่เกิดขึ้นในระยะนี้ เป็นการประชุมผ่านการบรรยาย การอภิปราย การฝึกปฏิบัติ แล้วก็สรุปประเด็นเป็นนิทรรศการชุดเล็ก ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยบุคลากรสาธารณสุข แพทย์พยาบาล ผู้บริหารจากหน่วยงานที่ร่วมกันจัดประชุม นักวิชาการ นักการสื่อสาร รวมทั้งแม่ผู้มีประสบการณ์การให้นมแม่ รวมจำนวนทั้งหมดประมาณ 1,700 คน ในระบบออนไลน์ และได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งมาจากหลากหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน เป็นแพทย์ 25 คน พยาบาล 11 คน และมีผู้บริหารนักการสื่อสาร นักวิชาการ และแม่ผู้ประสบการณ์เช่นเดียวกัน รวมจำนวนทั้งหมดประมาณ 45 คน การจัดการประชุมมีความคาดหวังว่า ผู้เข้าร่วมประชุม แม้เราจะไม่ได้เห็นหน้ากันแบบ face to face แต่จะสามารถนำความรู้และแนวทาง ที่เราจะได้เรียนร่วมกันไปพัฒนา ไปเติมเต็มและแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆ เพื่อพลิกให้เด็กไทยได้กินนมแม่และอาหารตามวัยอย่างถูกต้อง ได้รับการเลี้ยงดูคู่เรียนรู้เพื่อการมีสุขภาพแข็งแรง และมีต้นทุนคุณลักษณะที่พร้อมในการใช้ชีวิตในศตวรรษที่ 21 ขอขอบพระคุณคณะกรรมการจัดการประชุมวิชาการ คณะกรรมการอำนวยการการจัดประชุม และทุกท่านที่ได้เสียสละเวลา ช่วยบริหารจัดการจนเกิดการประชุมในครั้งนี้ และขอขอบพระคุณสำนักงานกองทุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ที่สนับสนุนงบประมาณในการจัดการประชุม ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรองอธิบดี ได้กรุณากล่าวเปิดการประชุม และให้ข้อคิดเห็นในการดำเนินการ งานส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในระดับประเทศ แก่ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านจะเป็นพระคุณ ขอบพระคุณค่ะ
เรียนท่านวิทยากร ท่านผู้บริหาร และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน กระผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการนมแม่แห่งชาติครั้งที่ 7 ในวันนี้ กรมอนามัยมีภารกิจหลักในการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อม เพื่อประชาชนมีสุขภาพดีทุกช่วงวัย ตั้งแต่อยู่ในครรภ์ ถึงวัยสูงอายุ ช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดคือช่วง 1,000 วันแรกของชีวิต ตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิจนถึงเด็กอายุ 2 ปี การเลี้ยงดูด้วยนมแม่จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะนมแม่นอกจากจะอุดมไปด้วยสารอาหารที่สำคัญ และจำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกาย และพัฒนาสมองของเด็ก ซึ่งองค์การอนามัยโลกแนะนำให้ทารกแรกเกิด กินนมแม่อย่างเดียวจนถึง 6 เดือน และกินนมแม่ควบคู่กับอาหารตามวัยจนถึง 2 ปีหรือนานกว่านั้น สำหรับประเทศไทยทารกแรกเกิดถึง 6 เดือน กินนมแม่อย่างเดียวอยู่ในระดับต่ำที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กรมอนามัยร่วมกับมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยและภาคีเครือข่าย ร่วมกันดำเนินการในการปกป้องส่งเสริมและสนับสนุนการเลี้ยงดูด้วยนมแม่ เพื่อช่วยให้แม่และครอบครัวสามารถเลี้ยงดูด้วยนมแม่อย่างต่อเนื่อง จนประสบผลสำเร็จ อาทิการขับเคลื่อนงานด้านกฎหมายตามพระราชบัญญัติควบคุมการส่งเสริมการตลาดสำหรับทารกและเด็กเล็กในปี 2560 การส่งเสริม องค์ความรู้การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในสถานการณ์ปกติและการระบาดของโรคให้กับหญิงตั้งครรภ์เจ้าหน้าที่สาธารณสุข พยาบาลเฉพาะทาง สาขาการเลี้ยงดูด้วยนมแม่ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน รวมทั้งการจัดสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ เช่นการจัดตั้งนมแม่ในสถานประกอบการทุกจังหวัดเป็นต้น สำหรับในวันนี้จริงๆแล้วนะครับนะฮะ ท่านอธิบดีกรมอนามัยนะครับ ท่านแพทย์หญิงพันวิมลวิปุลากรนะครับ ซึ่ง ท่านเป็นอธิบดีกรมอนามัย แล้วก็อยากจะมานะครับนะฮะเป็นประธานนะครับนะแต่เนื่องจากติดภารกิจนะครับนะเรื่องของการงบประมาณที่จะเข้าสภาในวันนี้ก็เลยมอบให้ผมมาเป็นตัวแทนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสาเหตุที่ท่านอยากมามากๆ ท่านก็พูดเสมอในที่ประชุมว่า ท่านก็เป็นแม่คนหนึ่งนะครับนะท่านให้ความสำคัญกับเรื่องของการให้นมบุตรนะฮะ อันนี้ก็ ท่านรับนะครับในส่วนของการที่จะมาในวันนี้นะครับแต่นะครับนะในภารกิจในเรื่องของงบประมาณของทั้งกระทรวงแล้วก็ทั้งของกรมนะครับที่ต้องเข้าสภาในวันนี้ ก็เลยต้องมอบหมายให้ผมมาในวันนี้นะครับ ท่านก็ขอ ให้ผมมากล่าวขออภัยกับทุกๆท่านในวันนี้ด้วยนะครับนะที่ไม่สามารถจะมาด้วยตนเองได้นะครับนี่ก็เป็นภารกิจหนึ่งที่ ท่านดูแลนะครับ จริงๆท่านบอกว่าในก่อนที่ท่านจะมาเป็นอธิบดีกรมอนามัยท่านก็พยายามนะครับช่วยเหลือดูแลในเรื่องของเด็กอยู่แล้วด้วยนะครับนะอันนี้ก็เป็นภารกิจหนึ่งนะครับนะฮะที่สำคัญนะครับนะฮะในการส่งเสริมนะครับในการเลี้ยงดู เด็กด้วยนมแม่นะครับแล้วก็เนื่องจากการประชุมวิชาการก็เป็นการประชุมทุกๆปีนะครับท่านก็ให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับก็อันนี้ก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับนะที่เป็นภารกิจของกรมอนามัยด้วยท่านก็ยินดีอย่างยิ่งที่จะสนับสนุนแล้วก็ให้นโยบายในการทำงานเกี่ยวกับนมแม่ตรงนี้นะครับนะก็ต้องขอบคุณนะครับนะในส่วนของ ทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาร่วมในการประชุมในส่วนของ ในห้องประชุมแล้วก็ในส่วนของใน การประชุม video conference ในครั้งนี้ด้วยนะครับก็ซึ่งคาดหวังว่านะครับนะในการประชุมในแต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีแนวนะความคิดแล้วก็ นวัตกรรมนะครับแล้วก็แผนในการดำเนินงานนะครับนะซึ่งจะเป็นองค์ความรู้นะครับซึ่งภาคีเครือข่ายทั้งหมดนะครับที่มาร่วมในวันนี้นะครับนะก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรนะครับผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านที่ให้มาแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และแนวคิดที่จะเป็นประโยชน์แก่บุคลากรทางสาธารณสุขและขอเปิดการประชุมวิชาการนมแม่ครั้งที่ 7 หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการประชุมครั้งนี้จะได้รับทั้งความรู้ทางวิชาการแนวทางในการพัฒนางานที่เกี่ยวข้องและสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างเหมาะสมและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนเพื่อให้เด็กได้รับอาหารที่ดีที่สุดคือนมแม่และสร้างพื้นฐานคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่เด็กไทยและสังคมต่อไป ขอบคุณมากครับ
กราบขอบพระคุณนะคะท่านรองอธิบดีขอท่านกรุณายังคงอยู่บนเวทีนะคะและขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านประธานมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยขึ้นบนเวทีนะคะเพื่อที่จะเข้าสู่ในลำดับต่อไปค่ะลำดับต่อไปนะคะนับว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานในครั้งนี้เลยนะคะเพราะว่าจะเป็นพิธีมอบโล่เกียรติยศคนนมแม่นะคะแน่นอนค่ะว่าพวกเราเดินทางมาถึงวันนี้ได้นะคะเราไม่ได้เป็นเสาหลักต้นแรกนะคะแต่ว่าเราก็ได้รับการสนับสนุนนะคะจากเสาหลัก อีกมากมายหลายต้นเลยนะคะที่มีการส่งไม้ผลัดรุ่นแล้วรุ่นเล่านะคะจนมาถึงวันปัจจุบันนี้ได้นะคะดังนั้นนะคะในเวลานี้นะคะจึงขอกราบเรียนเชิญนะคะท่านที่จะขึ้นมากล่าวมุทิตาจิตนะคะให้กับผู้ที่รับโล่ของเราในวันนี้นะคะขอกราบเรียนเชิญดร.สง่าดามาพงศ์ค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านค่ะ
ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ของประเทศไทยในรอบ2ทศวรรษที่ผ่านมาถือได้ว่าประสบความสำเร็จแบบก้าวกระโดดที่ทำให้เด็กไทยได้มีโอกาสได้กินนมแม่มากขึ้นเบื้องหลังของความสำเร็จดังกล่าวมีมากมายหลายปัจจัยแต่ที่สำคัญคือเกิดความเพียร และความมุ่งมั่นของกลุ่มคนที่รักการทำงานนมแม่ของประเทศไทยอาจารย์นงนุชบุญเกียรติ เป็นหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มคนเหล่านั้นที่ได้ร่วมบุกเบิกงานนมแม่ของประเทศไทยมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานในช่วงระยะเวลา 33 ปีที่อาจารย์นงนุชบุญเกียรติเข้ารับราชการงานเกินครึ่งที่ได้ทำคือการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่มาจนถึงปัจจุบันแม้กระทั่งเกษียณไปนานมากแล้วถึง 24 ปีอาจารย์ก็ยังไม่เคยวางมือจากงานนมแม่คงไม่ผิดไปจากความจริงมากนักที่จะบอกว่าค่อนชีวิตของอาจารย์นงนุชได้ทุ่มเทให้กับงานนมแม่ของประเทศไทยและเหมาะสมอย่างยิ่ง ที่จะขนานนามอาจารย์นงนุชคือสตรีผู้มีงานนมแม่อยู่ในสายเลือดเหมาะสมอย่างยิ่งกับการที่จะได้รับโล่เกียรติยศคนนมแม่ที่มูลนิธิ จะทำพิธีมอบให้ในเช้าวันนี้อาจารย์นงนุชบุญเกียรติจบการศึกษาอนุปริญญาพยาบาลและผดุงครรภ์อนามัยจากสภากาชาดไทยจบปริญญาตรี2สาขาคือสุขศึกษาและพยาบาลสาธารณสุขจบปริญญาโทอนามัยครอบครัวจากมหาวิทยาลัยมหิดล จุดเปลี่ยนของเส้นทางการทำงานที่ทำให้อาจารย์นงนุช ได้ให้ความสำคัญงานนมแม่คือการได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมอบรมในหลักสูตร Certificate Lactation Management Education จาก WellStart International Center ประเทศสหรัฐอเมริกา หลักสูตรนี้ได้จุดประกายให้อาจารย์นงนุชทุ่มเทชีวิตให้กับงานนมแม่ของประเทศไทย เริ่มจากการร่วมจัดทำหลักสูตรและเป็นวิทยากรการอบรมครูฝึกหรือ Training for Trainers ในโครงการบันได 10 ขั้น เพื่อการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่สู่โรงพยาบาลสายสัมพันธ์แม่ลูกหรือ Baby Friendly Hospital Initiative BFHI รวมทั้งได้ร่วมพัฒนาและประเมินโรงพยาบาลและสถานีอนามัยหรือรพสต.ให้เป็นโรงพยาบาลสายสัมพันธ์แม่ลูกรวมทั้งสิ้น 3,092 แห่งจนประสบความสำเร็จ ส่งผลให้อัตราการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในประเทศไทยสูงขึ้นอาจารย์นงนุชบุญเกียรติ ได้เป็นกลุ่มแกนนำของประเทศไทยที่ประวัติศาสตร์ชาติไทยด้านการส่งเสริมสุขภาพต้องบันทึกไว้เพราะได้ผลักดันจากเดิมเป็นเพียงแค่ข้อตกลงทางการตลาดว่าด้วยอาหารทารกและเด็กเล็กและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องให้เป็นกฎหมายของประเทศไทยจนประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เป็นครั้งแรกนอกจากนั้นงานนมแม่แล้วอาจารย์นงนุชยังได้ฝากผลงานอนามัยแม่และเด็กไว้มากมายหลายชิ้นผลงานอันทรงคุณค่าดังกล่าวได้สะท้อนออกมาให้สังคมนมแม่ของไทยได้เห็นเป็นรูปธรรมสองด้านคือ 1. อาจารย์นงนุชบุญเกียรติคือปูชนียบุคคลอันทรงคุณค่าด้านการส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ของประเทศไทยและ 2. ผลงานเหล่านั้นไม่ได้ส่งผลให้เด็กไทยได้กินนมแม่มากขึ้นเพียงเท่านั้นแต่อาจารย์นงนุชยังได้ร่วมสร้างทรัพยากรมนุษย์ให้กับแผ่นดินไทยให้มีคุณภาพนั่นคือการสร้างกุศลอันแรงกล้าที่จะเป็นพลังดลให้อาจารย์นงนุชบุญเกียรติในวัย 84 ปี มีสุขภาพที่แข็งแรงและอยู่ร่วมนำพาสังคมไทยเคลื่อนเข้าสู่สังคมแห่งการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ที่สมบูรณ์ในอนาคตอันใกล้นี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้อาจารย์นงนุชบุญเกียรติ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญนะคะนายแพทย์อรรถพลนะคะท่านช่วยกรุณามอบช่อดอกไม้นะคะเป็นตัวแทน นะคะให้กับ ท่านอาจารย์นงนุชค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะบันทึกภาพไว้นะคะเป็นประวัติศาสตร์ของวันนี้นะคะ ค่ะเป็นภาพที่สวยงามนะคะ ด้วยความระลึกในพระคุณนะคะแล้วก็ มุทิตาจิตนะคะที่ท่านและรุ่นของท่านนะคะได้ส่งมอบให้กับคนรุ่นหลังอย่างพวกเรานะคะ ค่ะขอกราบขอบคุณท่านรองอธิบดีท่านอาจารย์นงนุชบุญเกียรตินะคะซึ่งปีนี้ 84 ปีแล้วนะคะใกล้จะ 90 แล้วนะคะเนี่ย ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ตอนนี้เป็นการถ่ายภาพนะคะ ก็ขออนุญาตท่านประธานมูลนิธินะคะ เรียนเชิญท่านเลขานะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอเชิญตัวแทนของ UNICEF แล้วก็ WHO นะคะ ขึ้นถ่ายภาพด้วยนะคะ เรียนเชิญดร.สง่านะคะ ค่ะ แล้วก็ท่านกรรมการของศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยนะคะ ถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะ ตัวแทนจาก UNICEF และตัวแทนจาก WHO นะคะที่มาร่วมถ่ายภาพกับเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณท่านกรรมการมูลนิธิศูนย์นมแม่ทุกท่านนะคะ ขอกราบขอบพระคุณท่านรองอธิบดีกรมอนามัยนะคะ แล้วก็ท่านประธานมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยนะคะ ที่ขึ้นถ่ายภาพและแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะ อีกสักครู่นะคะเราจะมีพิธีลงนามนะคะในการขนส่งนมแม่ร่วมกันนะคะ ที่ด้านล่างนะคะที่ชั้น1นะคะ ซึ่งบนเวทีแห่งนี้นะคะเราก็จะเข้าสู่ช่วงต่อไปนะคะ ซึ่งเป็น Exhibition ที่ 3 นะคะ เรื่อง Hints to Successful Breastfeeding Sick Babies นะคะ นอกจากอาจารย์นงนุชจะยังคงแข็งแกร่งยืนอยู่เคียงข้างเราแล้วนะคะ อีกหนึ่งเคล็ดลับที่ตัวดิฉันเองก็อยากจะทราบนะคะ ก็คือทำอย่างไรสวยขนาดนี้เห็นด้วยไหมคะ อายุ 84 ปีสวยมากๆเลยนะคะ คือดูแลตัวเองได้อย่างดียอดเยี่ยมเลยนะคะ พวกเราต้องเรียนรู้จากท่านนะคะ ว่าทำยังไงนะถึง อ๋อเหรอคะ ดร.สง่าบอกว่า 48 ไม่ใช่ 84 นะคะ งั้นดิฉันก็ 15 ไม่ใช่ 50 ใช่ไหมคะ <laughs> นะคะคนนมแม่เราก็จะแบบได้อยู่กับความสดชื่นในทุกๆวันนะคะ ทั้งอยู่กับเด็กเล็ก ๆนะคะ อยู่กับคุณแม่นะคะ เรามีความเบิกบานในใจนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็หมดหน้าที่ของดิฉันแล้วนะคะ ขอมอบให้กับผู้ดำเนินรายการในช่วงต่อไปนะคะ แพทย์หญิงสุดารัตน์นะคะ จากโรงพยาบาลสกลนครนะคะ แล้วเดี๋ยวดิฉันจะกลับขึ้นมาพบกับทุกท่านใหม่อีกครั้งนะคะ ใน Panel Discussion นะคะ Learning More Breastfeeding Day Care นะคะ Educare EduPlearn นะคะ ในช่วงเวลา 10:45 โดยประมาณ 11 โมงประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันนะคะ ก็ขออนุญาตมอบให้กับพิธีกรช่วงต่อไปเลยค่ะเรียนเชิญแพทย์หญิงสุดารัตน์เลยค่ะ